สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์คลิปและก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า เป็นจำเลยไม่พอยังเป็นนักเลงอีกด้วย ไปหาใบเสร็จซื้อเสาไฟฟ้าให้ได้ก่อนเถอะ ถึงจะมาเห่าขู่คนอื่นทำผิดแล้วไม่เคยรับผิด หลักฐานคลิปข่าวเขามีชัดเจน ไม่เสียค่าใช้จ่ายแหกตาดูอย่างจำเลย อย่ามัวแต่แหกปาก
เอาครับ
รู้แล้วเหรอคนแจ้งคือใคร
ดูแล้วยอพอยอพอยอพอแปลว่าอยู่พูน
ยอพอ
อยู่พุ่น
ยอพอยอพอยอพอแปลว่าที่คุณ
อ้าวเอาแล้วนะคะ ทีนี้ลุงบอกรู้แล้วนะคะ ว่าใครแจ้งนะ
รู้แล้วนะครับว่าใครเป็นคนแจ้งนะครับ
ลุงครับ ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าเราไม่ผิดนี่เราจะแจ้งคืนไหม
อะ
เราจะแจ้งคืนไหม
อันนี้ก็ส่องจังเลยโอ้
ช่อดอกไม้ไม่รับนะครับ
ย
เราจะแจ้งคืนไหม
อ่า ช่อดอกไม้ไม่รับนะจ๊ะ
ผมไม่รับช่อดอกไม้ครับไม่รับคำขอโทษด้วย
อื
ผมไม่รับคำขอโทษด้วยนะ
ม
พรุ่งนี้ผมต้องได้คำตอบจาก การไฟฟ้าพร้อมลายเซ็นครับว่าใครเป็นคนไปร้องเรียน
ครับ ไม่รับช่อดอกไม้
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เก่งจริงแต่ไม่ได้เลยนะ ได้ยินยูทูบเบอร์บางคนว่าอะไรด้วยนะ ว่าให้มากับทีนแหมช่างกล้าพูดเนาะกับทีนระวังจะเงิบถ้าการไฟฟ้าเขาบอกเอาของหลวงมาเป็นของตัวเอง แจ้งเพราะสงสัยกลัวเกิดอันตรายผิดหรอคะ คนร้องมีสิทธิ์สงสัยนะคะ คนไม่ได้ทำผิดอะไรมาโกรธทำไม จับมันยัดกรงทีเถอะกลางเหลือเกิน จะเอาอะไรไปแจ้งความกับคนที่ร้องเรียนก่อนพวกอุบาท เก่งจังเลยจำเลยแกจะรอดหรือเปล่า อยากเห็นจุดจบของไอ้นี่ เร็วๆจังปล่อยมันกลางเหลือเกินอยากรู้จังมีใครจัดการมันได้บ้าง ตั้งแต่มีไอ้สามชั้นมาเป็นเลขาข้างกายบักนี่ยูทูบเบอร์กระหย่อมนี้กลายเป็นนักเลงกันหมดแล้ว กลางไม่เจียมตัวไม่อยู่มอเมาะแมะแมะเหมือนเมื่อก่อน อนาคตก็คือแหล่งอโคจร ประชาชนคนไหนก็แจ้งให้การไฟฟ้ามาตรวจสอบได้เพราะกลัวอันตรายเกิดไฟช็อตขึ้นมาไฟก็ดับเดือดร้อนถึงบ้านอื่นๆด้วย พวกเองเก่งมาจากไหนจะไปฟ้องกับเขาพวกฉลาดอวดดัง เกะกะร้าลานถอนประกันได้แล้วมันก่างเหลือเกิน พี่หยาดเพชรเต่างอยแกขับรถไปโรงพักค่ะแกถูกขู่จากพวกมัน คุณสันตติกุลได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าใช่ครับ และต่อจากนั้นนะคะคุณสันตติกุลก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความและก็โพสต์คลิป ถึงกรณีที่คุณหยาดเพชรได้ออกมาพูด จากการโดนฝั่งจำเลยท้าชน และจะมีการฟ้องกับคุณหยาดเพชร คุณสันตติกุลจึงได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้โพสต์ข้อความว่า ช่องหยาดเพชรเต่างอย ที่ถูกฝั่งจำเลยระบุว่าเป็นคนแจ้งการไฟฟ้าให้ไปตรวจสอบบ้านจำเลยทำคลิปเผยแพร่ท้าชนจำเลยและก็พวกอย่างดุเดือด หลังจำเลยและยูทูบเบอร์ในสังกัดหลายช่องข่มขู่และด่าทอช่องหยาดเพชร โดยเฉพาะ ชัยชัยคนเบียวนี้จนล้มละลายเป็นกำลังใจให้กับช่องหยาดเพชรเต่างอยครับ
ไอ้พวกนะไอ้พวกหมาเห่าอ่ะที่อุ้ยลุมกันเห่าลุมกันด่าผู้หญิงสวยๆยังหยาดเยิ้มเนี่ยถามว่าบ้านอยู่ที่ไหนก็บอกแล้วว่าทางโค้งนั่นไงไอ้โง่ไอ้ควายพวกมึงขับกันมาแป๊บเดียวก็ได้พวกมึงมีรถกันตั้งเยอะแยะไม่ใช่หรออย่ามาแกล้งโง่เลยว่ามีบ่อบาดาลอีกเหรอ ขุดบ่อบาดาลอีกเหรอเดี๋ยวกันนะเก่งเข้ามาจะฟ้องหยาดเยิ้มกี่คดีก็จดไว้เลยนะคะเตรียมเงินไว้ในบัญชีเยอะรับรองรุ่นนี้ไม่มีรุ่นนี้ไม่มีไหว้สวยค่ะรุ่นนี้มีแต่ตังจ่ายจ่ายนะตังเยอะตังเยอะเพราะว่าหนึ่งไม่ได้หนีแชร์สองไม่ได้หลอกลวงสามไม่เคยจำนำทองปลอมสี่อ๋อไม่เคยหนีหนี้คือไม่ได้หลบหมายนะพวกคุณนะคะก็จะมีแจ็คพอตออกเรื่อยๆ
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ท่านชอช้างที่โดนฟ้องล้มละลายนี่เองท่านมาสิงที่กกอกถาวร ที่แรกก็นึกว่าสายสืบมาจากหน่วยไหน ไอ้สามชั้นมันบอกว่าหนูผีแจ้ง หยาดเพชรคุณคือความหวังของหมู่บ้าน เจ๊เขามาเพื่อกำจัดมาร กาก้าหน่อยเจอของจริงแล้ว สุดยอดเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ช่องคุณหยาดเพชรด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ทางด้านของป้าบุหลันกันต่อนะคะ โดยป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความที่ว่า อีฉันรอวันที่สามสิบมีนาอย่างใจจดใจจ่อเพราะมีคำพิพากษา หรือคำสั่งให้ลุ้นถึงสามคดี หนึ่ง คดีไม้มะค่าแต้ของจำเลยกกอก คดีนี้ต้องลุ้นว่าจำเลยไชยพลคนบ้านๆจะผิดข้อหาทำไม้ด้วยไหม ผลพวงจากการไม่กล้าให้ตรวจต่อไม้ อาจจะทำให้ศาลลงในข้อหาทำไม้นอกเหนือจากครอบครองด้วย ถ้าโดนทำไม้แม้จะต้นเดียวก็น่าจะหลีกโทษจำคุกไม่ได้ ยิ่งจำเลยปฏิเสธทุกข้อหา ถ้ามีโทษขึ้นมา ไม่มีบรรเทาโทษอย่างเด็ดขาด สอง คดีครอบครัวคนเลี้ยงหมาฟ้องไอ้เถย ศาลอยุธยา อันนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่น่าจะหลุด ถ้าตัดสินว่าผิดจริงๆก็จะเป็นคดีที่สี่ของเถยต้องลุ้นคือจะรอลงอาญาอีกไหม สาม คดีบูมน้อยฟ้องลาเต้ แต่นางเกตท่าโทนกับแต่งทนายไปสู้ ห้า คดีนี้น่าจะมีคำสั่งมีมูลเพราะมีหลักฐานชัดเจนว่า ลาเต้จ้างวานคนไปดักทำร้ายร่างกายบูมน้อย คดีนี้ถ้ามีมูลจะสนุกตรงที่จำเลยที่สอง เมียจำเลยที่หนึ่งในคดีน้องชมพู่หรือแต่นซาของพวกไพ่ยูทูบเบอร์รายรอบทั้งหลายจะถูกเรียกตัวมาเป็นพยานชี้ตัวลาเต้ งานนี้แต่นซาคงจะได้ล้างแค้นเมียน้อยของผัวในอดีตชาติเสียทีฮ่าฮ่าฮ่า